หลังจากที่ตัวเกม PUBG Mobile ได้ทำการอัปเดตสัตว์เลี้ยงเข้ามาก็มีนกนี่แหละครับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเกมนี้นั่นเอง นอกจากนกแล้วนะครับก็ยังมีน้องแมวครับหรือว่าจะเป็นน้องหมาอันนี้ก็ไม่แปลกใช่ไหมครับผมถือว่าเป็นสัตว์ปกติที่เรารู้จักกัน แต่ณปัจจุบันนี้ครับ PUBG Mobile ได้ทำการอัปเดตสัตว์เลี้ยงสิงโตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับและมีอยู่ 2 แบบด้วยกันครับคือสิงโตแบบธรรมดาแล้วก็สิงโตไฟครับโอ้ my god สิงโตมีไฟได้อะไรกันเนี่ย และตัวผมเองนะครับได้ทำการ stream สดไปนะครับแล้วสุ่มไปจำนวน 215 ครั้ง หรือว่าประมาณ 5,600 UC ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในคลิปนี้เนี่ยที่ผมเคยสุ่มไป 215 ครั้งเนี่ยผมได้อะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กับผมหน่อยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันส่วนใครนะครับอยากจะเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกแล้วก็มาสุ่มสัตว์เลี้ยงแบบผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
ในเซตนี้ก็จะมีเป็นสิงโตนะครับที่เป็นร่างธรรมดาเรียกได้ว่าเหมือนจริงมากนะครับแล้วก็มีสิงโตแบบพรีเมียมนี่สิงโตแฟนตาซีกำเนิดมาจากนรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ในเซตก็มีชุดนะเป็นชุดระดับสีแดงนะครับน่าจะเอาไว้ใส่คู่กันแล้วก็มีกระเป๋ามี skin หมวก3หมวก2หมวก1นะครับการสุ่มเนี่ยจะอยู่ที่270 UC เท่านั้นนะเรียกว่าไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยจะออกง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าเริ่มต้นกันที่10 กล่องแรกนะครับใช้270แต่ว่านี้มีส่วนลดอยู่40นะครับ Let's go ครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยไอตัวหลักเหมือนจะออกได้ง่ายแต่ว่าไอตัวที่มันเป็นสีแดงอ่ะที่มันมีไฟขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
Nope.
ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าผมกะว่าจะมาสุ่มสักประมาณ150กล่องนะครับผมก็เลยเติม UC มาประมาณ 5,700 นะครับอันนี้เหลือ 5,500 แล้วเพราะว่าผมเพิ่งกดสุ่มไป 5,700 UC น่าจะ ไม่ได้อะไรเลยครับรอบแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกันประมาณ150กล่องนะครับเพราะว่ามันจะมีการันตีเหรียญ ถ้าเกิดว่า150กล่องไม่ได้ต้องมานั่งคิดกันใหม่แล้วแหละว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีนะครับ What 10 ช่องเหรียญ10 ช่องเลยเหรออะไรวะน่ะยังมีส่วนลดอยู่นะครับเหลือ250เหลือกัน โอ้แล้วในเซตนี้เนี่ยมันมีแค่เหรียญด้วยครับเหรียญมีแค่อันเดียวแล้วก็ได้เหรียญเดียวด้วยครับคือถ้าออกฝั่งขวาเนี่ยยังไงก็เกลือละถ้าเกิดเราจะสะสมเหรียญไปแลกอะไรอย่างเงี้ยเจ้าสิงโตตัวเนี้ยตัวธรรมดาเนี่ยเหมือนจะใช้500นะครับ500เหรียญ500เหรียญตีนแมวนะครับ200เหรียญนะครับขออภัยแล้วก็ถ้าเกิดจะเอาตัวท็อปนะครับที่เป็นไฟเป็นชุดเขานะอันนี้ไม่ใช่สิงโตตัวใหม่นะครับมันคือชุดนะครับต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะมีชุดตัวนี้ได้นะครับใช้ 1,000 เหรียญแมวเลยนะ โอ้โหแล้วเหรียญมีแค่อันเดียวนะครับในตารางนี้เท่าที่เห็นตอนเนี้ย คือออกเหรียญก็ไม่คุ้มออกชุด ก็ไม่ค่อยออกมันยากเหมือนกันนะ แต่ว่ามันอย่างที่บอกครับขออนุญาตกดข้ามหนึ่งทีเนี่ยอุ้ย ได้แล้วครับผมทุกคน Lion Buddy กล่องที่ 40 ออกง่ายจริงนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าสัตว์เลี้ยงมันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้มีการ collab กันครับมันคือกิจกรรมของทาง PUBG โดยตรงครับมันออกง่ายอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ผมพูดคาไว้นะครับว่าตรงมุมล่างของผมเนี่ยมันจะมีโควต้าอยู่นะครับเมื่อเปิดครบ 70 จะได้ 40 เหรียญเปิดครบไปอีกนะครับจำนวน100 กล่องเนี่ยก็ได้อีก60 เหรียญแล้วก็ 150 กล่องได้ 80 เหรียญนะครับซึ่งมันเพียงพอที่จะแลกสัตว์เลี้ยงได้แล้วนั่นเองนะแต่ เหมือนเราไม่จำเป็นต้องเปิด 150 แล้วปะแต่ไหนๆแล้วก็ไหนๆครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะแต่ก่อนจะไปกันต่อผมขออนุญาตมายืนคู่กับทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะมันอัพเลเวลได้ด้วยนะครับทุกคนตัวสัตว์เลี้ยงนี้นะครับผมอัพเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าอย่าค่อยอัพทีหลังปั๊บเข้ามากดส่งมาครับแล้วยืนคู่ก็จะเป็นแบบนี้ น้องก็ตัวเล็กอยู่ปะน้องก็ไม่ได้ตัวใหญ่ปะก็เหมือนตัวสัตว์เลี้ยงปกติปะเหมือนหมาเหมือนแมวหรือมันมีให้ปรับเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ปะเราสามารถสลับได้ครับเราอยากให้น้องตัวเล็กหรือน้องตัวใหญ่อู้ เช็ดแค่ตัวโคตรใหญ่แล้วตัวอื่นสลับได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตัวอื่นหน่อยครับมีสลับไหม แบบตัวอื่นมีให้เปิดสลับอะไรหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะครับตะหมอกตะเมฆสำลีไซเบอร์เลอร์ไอไซเบอร์เลอร์นี่เมื่อก่อนก็ตัวใหญ่แต่ตอนนี้มันไม่มีให้สลับนะอโปอบูสพีบัดดี้โกสน้องฮังเลแล้วก็มีน้องปรับได้แค่ตัวเดียวครับตัวอื่นปรับไม่ได้เลยครับโอ้โหแล้วตัวใหญ่มากเฮ้ยน่าสนใจครับเดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคนเดี๋ยวไปกันต่อเป้าหมายของเราคือตัวแดงนะครับกล่องที่50ครับ โอ้ยนี่คือตัวแรกเลยป่ะในเกมที่สามารถปรับให้น้องใหญ่ได้แล้วก็เล็กได้ รอบที่50ครับเกลือต่อไปครับรอบที่60โอเครอบที่60ก็ยังเกลือครับต่อไปครับ70โอ้โหเกลือชะมัดต่อไปครับรอบที่80อุ้ย หมวกผู้พิทักษ์ล่างทองเป็นระดับสีชมพูนะครับโอเคออกมาตอนที่80นะครับต่อไปครับ90กล่องครับผมลุยกัน อุ้ย สิงโตมาเบิ้ลแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหรียญ40เหรียญครับทุกคนออก2ตัวครับตัวแรกตอนที่40กล่องตัวที่2ตอนที่90กล่องนะครับแล้วก็ถ้าเกิดออกซ้ำจะเปลี่ยนเป็นเหรียญ buddy ให้เรานะถ้าเกิดจะเอาสิงโตแดงต้อง 1,000 เหรียญเลยนะครับแพงมากต่อไปครับ100กล่อง let's go ตกไปคือต้องออกซ้ำเท่านั้นนะถึงจะมีโอกาสได้เหรียญเยอะครับเห็นปะ1เหรียญเท่านั้นนะครับต่อไปครับ110กล่องลุยกัน ต่อไปครับ120กล่องครับลุยกัน โอเคเกลือนะครับต่อไปครับ130กล่องครับ โอเค เกลือครับต่อไปครับรอบที่140ของแดงออกปุ๊บนะครับหน้ากากผู้พิทักษ์ล่างทองนะครับเป็นหน้ากากระดับ Legendary นะครับหรือว่าระดับสูงที่สุด รองลงมาจากสีทองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ 150 กล่อง รอบนี้ถ้าไม่ได้ก็คือจะพอแล้วนะ เพราะว่า UC เราไม่น่าไปถึงครับลุยกัน โอเค เกลือครับ เกลือมากเลยนะ ตอนนี้นะครับเราเปิดมาครบ 150 กล่องแล้วนะครับแล้วผมจะรับของรางวัลกันนะครับ เปิดครบ 20 กล่องแรกนะครับ เราจะได้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงมา 1 ถังนะครับ เปิดครบ 40 กล่องได้เป็นเพชรแดงนะครับ เปิดครบ 70 กล่องนะครับ ได้เป็น 40 เหรียญแมวนะครับ แล้วก็ 100 กล่องได้เป็น 60 เหรียญแมว แล้วก็ 150 กล่องนะครับ ได้ 80 เหรียญแมวเลยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ทั้งหมด 785 เหรียญนะครับ ไม่มีการันตีนะครับ กล่องนี้ไม่มีการันตี แต่ถ้าเกิดเปิดครบ 150 กล่องมันเหมือนการันตีว่าคุณจะได้สิงโตแน่นอน 1 ตัว เดี๋ยวลองกดอีกสักรอบนึงครับ เดี๋ยวเอาให้ดูว่าเหรียญจะได้เท่าไหร่นะครับ ขาดอีก 300 เหรียญนะ เดี๋ยวลองคำนวณดูให้เห็นแบบเห็นภาพนะครับว่ามันอีกไกลแค่ไหนนะ ไป คราวนี้เราลองดูเหรียญนะ ว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ 160 กล่องครับ เอาแบบเราจะเอาเหรียญจากตัวนี้เป็นการตีขั้นต่ำแล้วกันนะครับ จากการสุ่มมา เนี่ยเหรียญได้ทีละเหรียญครับ ทีละเหรียญ ทีละเหรียญนะครับ 5 เหรียญแล้วนะ 6 7 8 9อ้าวเวลากูจะโชว์ว่าอ้าว160 กล่องก็ได้มาอีก 40 เหรียญครับ เฮ้ยถ้าเกิดเราได้ซ้ำนี่คือมันก็มีโอกาสได้อยู่นะทุกคน ได้สิงโตรอบที่ 3 ครับ ตอนที่ 160 กล่องนะ เดี๋ยวนะมันขาดอีกนิดเดียวเองเนี่ย ขาดอีก 200 เองอ่ะ อีกสักรอบ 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 เอาไปมากูว่าหมดแน่เลยอ่ะอีกสักรอบนึงครับ วิจัย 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 เหรียญไม่ได้อยู่ 4 เหรียญนะครับผมตีซะ4เหรียญแล้วกัน4เหรียญนี้ตั้งนะครับ เราได้4เหรียญต่อรอบนะครับ ตีว่า4เหรียญต่อรอบเนาะ ตอนนี้เรามีอยู่ 838 นะครับ ลบด้วย 1,000 เนาะเนี่ยขาดอีก600 162 เอาไปหาร 4 นะครับ ก็อีกประมาณ 40 รอบนะครับ เอา 40 คูณด้วย 270 UC อีกประมาณ 10,000 อ่ะ อีกประมาณ 10,000 อ่ะ ถ้าเอาแบบ 100% อ่ะ ก็คืออีก 10,000 อ่ะครับ 10,000 UC อ่ะ ตัวกิจกรรมนี้นะครับ มันจะหมดวันที่ 12 เดือน 5 เลยนะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบเลยครับ รอไปยาวๆครับ สุ่มวันละ 10 UC ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเหลืออยู่ 1,200 อ่ะดิ แถมไป แถมไปนะครับ เบม ของแดงซ้ำเปลี่ยนเป็น 50 เหรียญ ผมว่าได้อะเนี่ย อาจจะได้แล้วเนี่ย ต่อไปครับ กล่องที่ 190 เหมือนเหรียญแมวมันจะไม่มีหมดอายุด้วยนะครับทุกคน สมมติว่าคุณไม่ชอบสิงโตตัวนี้นะครับ คุณสามารถเอาเหรียญแมวไปใช้ในกิจกรรมอื่นได้นะ ถ้าเกิดว่ามีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามานะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้เลยนะ เหรียญแมวมันอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ เหรียญแมวกับเหรียญเสื้อมันจะมี2เหรียญแล้วตอนนี้ในเกมสามารถเก็บได้ยาวๆครับ ไม่มีวันหมดอายุนะครับ เหรียญบัดดี้นะครับ 200 กล่องครับ นะครับ 200 กล่องแล้วนะ ครั้งสุดท้ายครับ 210 กล่องครับนะครับ เกลือนะทุกคนนะครับ เกลือมากๆ หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เรามี 910 เหรียญนะครับ ขาดอีก 90 เหรียญนะ อยากได้เหมือนกันนะ แต่มันก็น่าจะตันเลยครับ 10 เหรียญ 80เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย 30 UC
อะจะกึ๋ย
เฮ้ย ได้เว้ยทุกคนจะหมดอยู่แล้วปะน่ะเหลือกี่ UC เมื่อกี้โอ้โหแล้วเหลืออยู่51 UC สุดท้ายครับจะหมดอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้นี่เอาละนะครับอุ้ย เค แพ้อาหารน้องกันครับทุกคน อุ้ยตั้งชื่อให้น้องก่อนเลยทุกคนคิดโจทย์นะทุกคนคิดโจทย์ทุกคนเอาชื่อที่มีโจทย์นี้นะครับเอาตามโจทย์นะนักเรียนสิงโตที่ตัวใหญ่ปรับคือปรับความใหญ่ได้อ่ะตัวใหญ่2ดวงดีดวงดีละตอนจบดวงดีตอนจบแล้วก็3เกือบหลับแต่กลับมาได้อ่ะ Big Lion Lucky <laughs> มันก็ตั้งง่ายเกิน Lion Big Surprise น้องเสร็จอยู่สิ Lion Big Surprise หรอ Lion Big Surprise เพราะมันมีเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่และเป็นสิงโต Lion Big Surprise Lion คือสิงโตแล้วล่ะ Like Likey นี่ไง Likey มันจะตรงกับ Lion Licky ออกเป็น Lion กับ Lucky รวมกันเป็น Licky Licky Big ถ้าเกิดเราเติม Supreme ได้ปะ Supreme ให้มันคล้ายๆกับเซอร์ไพรส์แต่ว่าเป็น Supreme นี่ไง Licky Big Supreme เฮ้ย ทุกคนคิดว่าไงออกเป็น Licky Big Supreme ออกเป็น Lion ที่แบบตัวใหญ่แล้วก็มี Supreme มีความแบบ Supreme อ่ะจุติเข้าใจป่ะ Supreme อ่ะเป็น Licky Big Supreme ป่ะ เอาเลยแล้วกันเรียบร้อยครับน้อง Licky Big Supreme หรือชื่อเต็มๆน้องคือ Lion Lucky Big Surprise นะครับนี่ไงขอบคุณที่ช่วยกันตั้งนะครับขอบคุณที่ช่วยกันตั้งมากๆนะทุกคน คลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดู stream สดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF Life for Fun นะครับในนั้นผม stream แบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF Life for Fun เช่นเดียวกันทั้ง3ช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ